สวัสดีครับ บ่าวเหนือสาวอีสานพากินพาเที่ยวครับ วันนี้บ่ได้ถ่ายวิธีการทำสาวอีสาน บ่ทันสาวอีสาน สาวอีสานทำหยังกินแน่ มีกี่เมนูนี่
ที่ว่าห่อนึ่งก็บ่แม่น
นี่อ่ะ ก็เรียกว่าห่อ
ที่จริงก็ห่อนึ่งละ
ห่อหมกแล้วเนาะ ภาษากลางก็เรียกว่าห่อหมก ใส่ข้าวคั่ว ถ้าเป็นภาษาเหนือก็ห่อนึ่งไก่ แต่สาวอีสานดัดแปลงมาใส่หม้อกระทะนี่ครับ
มันบ่มีใบตอง
มันบ่มีใบตอง พวกคนไกลบ้านนะสาวอีสานเนาะ
เฮ็ดแบบง่าย
แต่สาวอีสานทำบ่อยนะครับ นี่เหมือนห่อนึ่งเลย
ก็คือกันละเนาะ
เหมือนกันเลยนี่เนาะ นี่หยังอีก
แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่
โอ้ นี่แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่
ถ้าภาคเหนือก็เอิ้นหยังคือกันนะสิ
เหมือนกันนะกัน
ถ้าเป็นภาคอีสานแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มเด้ สลับกัน
อ๋อ นี่แกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่
เออ ใส่ตีนไก่ ใส่ไตไก่
แล้วนี่เด้ ในหม้อนี่อีกเด้
นี่เด้ มีอันน้องเพิ่นถามมา เอ้า บ่เห็นอ้ายบ่าวเหนือกับปี้สาวอีสานกินหวานจักเทื่อว่าซั่น
โอ้ เนาะ
เออ กินที่จริงก็กินอยู่จ้ะ แต่โดนๆ กินเทื่อนึงเนาะ
กินแล้วกินเทื่อนึง
เพราะว่าอ้วนหลายคักแล้ว
อ้วน อันนี้สาคูแม่นบ่
เออ สาคูใส่มันแก้ว ใส่ข้าวโพด ที่จริงก็เฮ็ดตลอดอยู่
เสียดายบ่ได้มาถ่ายวิธีการทำครับ นี่แหละครับ
บ่าวเหนือก็อาจจะไปอาบน้ำอยู่
อาจจะไปอาบน้ำ
หิวข้าว
หิวข้าว ห่อนึ่งไก่เนาะ
น้ำปลาเนี่ย
หิวข้าว
ห่อน้ำปลา
เอาไปกินแล้วเนาะ สาวอีสานเนาะ นี่นะครับ เมนูไก่บ้าน เดี๋ยวห่อหมก หรือว่าห่อนึ่งแบบไก่บ้านแบบนี้ เดี๋ยวถ้า
ห่อนึ่งกระทะ
เนาะ ถ้าพี่อยากเขาเห็นก็คอมเมนต์มาเด้อ เดี๋ยวจะ
เฮ็ดให้เบิ่ง
จะถ่ายวิธีการทำให้ดูนะครับ ครับ นี่นะครับ เรียบร้อยละ ห่อหมกกับแบบกระทะ ที่สูตรสาวอีสานดัดแปลง สำหรับคนไกลบ้านอยู่เมืองนอก
มีผักหยังก็ใส่ไปเลย
มีผักหยังใส่ ใบมะกรูด มีหยังก็ใส่ไปเลยครับ มะระ
ใส่ฮอดกะหล่ำ
ใส่ฮอดกะหล่ำ
บ้านเฮาบ่ใส่เด้
ถ้าเป็นภาษาภาคเหนือ เอาแบบคล้ายๆ คลับคลาเนาะ ห่อนึ่ง ห่อนึ่งไก่ ถ้าเป็นภาษาอีสานเนาะ
ภาคอีสานก็หมกไก่
อ๋อ หมกไก่ แต่ถ้าเป็นอยู่ประเทศไทยเขาใส่ใบตองเนาะ แต่สาวอีสานดัดแปลงมาใส่หม้อ เพราะว่าอยู่เมืองนอกมันบ่มีเนาะ อันนี้เสนอเลยนะครับ สำหรับคนไกลบ้านนะครับ พี่ๆ คนไหนอยู่ไกลบ้าน อยากได้สูตรแบบนี้เดี๋ยวบอกเด้อ
คือกันกับหมกละ
กินออกมากับเหมือนหมกเลย นี่ครับ ชิมก่อน
โอ้ กินคือตอนพริกเผ็ดไปค่ะ
อร่อย อันนี้แกงหน่อไม้ส้ม ชิมได้มั้ย กินได้ชิม โอ้ ฮ้อนขนาดเลย เสนอเลย คนไกลบ้านใส่น้ำหนาว
อันนั้นไม่ส้ม เขาซื้อเป็นถุงมันผสมเลยเนาะ
แต่ถ้าเป็นเบาใส่น้ำหนาวมันจะกลายเป็นคือยังภาษาเหนือว่าหน่อไม้โอ ภาคอีสานเนาะ
ภาษาเหนือหน่อไม้โคบซั่นดอก
หน่อโคบน่ะ หน่อโอนะครับ เหมือนเป๊ะ
ภาคอีสานบ่มีดอก ถ้าหน่อบ่ส้มอะ ถ้ามีหน่อไม้ส้มก็คือส้มเลย
โอ้ หิวข้าว บ่ทันสาวอีสานเลยวันนี้ อื้อหือ
กินหน่อย
มึง คนบ้านใกล้วัด บ่าวเหนือนี่ข้ามกำแพงไปก็เป็นวัดเลย เอาบ้านใกล้วัดกินประจำเนี่ย ไปขอวัด
มันสั่นก็กินบ่ทันเนาะ
วัดไปกินบ่ทัน
เพิ่นก็เอาถิ่มซื่อๆ ถ้างั้นเป็นบุญเป็นหยัง
กูแกงหน่อไม้ส้ม แซ่บๆ กินยามไหนอร่อยยามนั้นเนาะ แต่ว่าปูนของเขาเนาะ
จมปวดขาปวดหัวเข่าผู้ใดก็ได้ กินแต่หน่อไม้
ตีนไก่ ใส่ตีนไก่พร้อม
หน่อไม้ของไก่เนาะ
เอาเลย ตั้งก่อน
ตีนไก่ ไตไก่
ไปนี่ พอละ เราหมดละ เอา
เป็นคนดีได้ 4 มื้อ บ่แก้คาว
ร้อนหน่อย ถึงบ่ได้อยู่ โอ้โห
ฮ้อนๆ แล้วให้แซ่บ
<laughs>
ตอนซ้อมเรียนนี่ มันสั่นอย่างเตี้ยอะไร เอามาจะมาอีสานนี่คือ
จริงๆ น้ำหน่อไม้อยู่ในถุงเนาะ สำหรับถ้าคนอยู่เมืองนอกจะรู้เลยว่าหน่อไม้ดองหน่อไม้เป็นแบบใด เอาเทน้ำทิ้ง เพราะเขาบ่กล้ากินน้ำนั่นน่ะ เอามาล้าง ล้างอีก เดี๋ยววิธีเขาแกง เขาอยากให้มันส้มใส่น้ำมะนาวครับ เขาต้องยอมรับเนาะ อย่าเอาให้มันกินเหมือนกันก็ รสชาติเหมือนบ้านเขา
น้ำในถุงบ่เป็นตากินดอก มันส่งออกนอก
ครับ โอ้ นี่ก็อร่อย นี่ก็อร่อย น่าจะทำคนละเมนูเนาะ คนละวัน สาวอีสานจัดเต็มนะครับวันนี้
ไก่ยังสับบ่ทันได้หลาย ก็เลยเฮ็ดสองอย่าง
พริกบ้านเขาอะลูกใหญ่เนี่ย เผ็ด เผ็ดเหมือนพริกขี้หนูพริกแดงบ้านเฮาเลย โอ้ ปลาขี้โกสาวอีสาน ที่ใส่แล้วกับปลาหมึก
มันมีตีนไก่ นี่ ไข่ไก่ นำหน้ามาแล้ว แซ่บ
ไอ้ห่อนึ่งห่อหมกก็อร่อย โอ้ย แซ่บปะ อันนี้แกงแบบภาคเหนือแม่นบ่
จะว่าแบบภาคเหนือหรือว่าแม่นจำภาคอีสานละ บ่ได้เจ้าน้ำมัน แล้วก็บ่ใส่กระเทียมพร้อม ตำใส่หัวไชไค ถ้าเป็นภาคเหนือหัวไชไคจะบ่ค่อยตำเด้เนาะ นี่ตำหัวไชไคใส่กับพริกแห้ง แต่ก็ใส่กะปิให้อ้ายอยู่
อร่อยเลยครับ เพราะช่วงนี้เป็นภาคเหนือก็จะได้กินวันพระเนาะ หรือศีลว่าศีลใหญ่ อีสานเหมือนกันบ่ เอาหมกมายัง
บ่ อีสานอาหารทั่วไป
อีสานได้หมกไปวัดบ่นี่ บ่
แล้วแต่ครอบครัว มันอาหารทั่วไปอะนะ เฮ็ดบ่คือกันดอก วันศีลวันหยังก็แล้วแต่
อร่อยนะครับ หอมข้าวคั่วกับไตไก่ โอ้ อื้อหือ กัดใส่พริกเหมือนลูกโดดเลย
เผ็ด
หอมข้าวคั่ว
กินได้อย่างน้อย เติมปลาหวาน
หน่อไม้
เดี๋ยวพอละ ยังไม่กินเผ็ดแท้
หมาน้อย ตามในคลิปนะ แม่มันหายเนาะ
แม่มัน
เฒ่าแก่ไปปล่อยแม่มัน แม่มันวิ่งไปไหนไม่รู้
เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ตัวเดียว บ่มีหมู่อยู่ มันนอนอยู่หน้าห้องนี่
อ้วนๆ ครับ หน่อไม้ แม่นเอาหน่อไม้แบบเฒ่าๆ เนาะ
ไม่ได้กินหน่อไม้อ่อนดอก <laughs> หน่อไม้เก่าไม่เฮ็ดขายส่งพวกเราหน่อไม้เฒ่า
หน่อไม้แก่แก่ หน่อไม้จะบ่แข็ง แก่กินคือเก่า กัดบ่ได้ดิ กินไปเลยเสียดาย
<laughs> เฒ่าบ่เฒ่า หน่อไม้ส้มเมืองนอกอะเนาะ ดูว่า กินบ่ได้เลยเด้นี่
เป็นใยแล้ว
กินตีนไก่ดิ แซ่บแต่หากินยากเนาะ ตีนไก่เนาะ
แกงฮ้อน ข้าวฮ้อน ข้าว
อันนี้เบิดอยู่
ยังก่อน ยังก่อนฮ้อน แอมบ่ต้องให้ แอมกระเทียมแซ่บๆ เนาะ อร่อยจังเลย
แกงหน่อไม้ส้มกับกระเทียม เอาพริกสดเนาะ
ดูนี่เลยเนาะ โอเค
ครับ
โอ้ อร่อย
เผ็ด
กระหน่ำใส่มันแม่นบ่
ใส่มัน มันไก่มันออกคือเขา
โอ้ อร่อย บอกบ่ถูกเลย อร่อยขนาดเลย
กินข้าวแซ่บเสมอ กินข้าวแซ่บทุกคาบเอาโลด
โอ้ ขอโทษนะครับ หยังก็แซ่บเนาะ อันนี้ก็อร่อย นี่ก็อร่อยเนาะ ว้าว ฮ้อน ฮ้อนทั้งนั้นเลย อ๋อ ฮ้อนๆ ส้มๆ หน่อยหนึ่ง ขออยากใช้มือครับ ขนาดมีช้อนอยู่ใช้มือเอา อร่อย
ไม้ส้มเฒ่า
หน่อไม้ส้มเฒ่า
เนอะ
นี่ครับ เฒ่าเฒ่า ออกใหญ่หมดแล้ว จะกินมันเขา โอ้ย ฮะ กินอิ่มนอนอุ่นๆ ไม่เกี่ยว กล้าม โอ้ กล้ามมันมากเลย
กล้ามเพิ่มน้ำหนัก
โอ้ย
อ๋อ
หมา
หมาน้อยอยู่หน้าห้อง
มันจะเข้ามาอีก มันหนาว
เขามากิน
โอ้ เหงื่อเต็มหน้าเลย เหมือนเฮานึ่งมันเฮาเนาะ โอ้ เหนียวกว่ากุ้ยเนาะ อร่อย
กินกัน เหงื่อเต็มหน้า ฮะ
หน้าหนาวเลยเนาะ อร่อยดี โอ้ย สักตีนนะ กินตีนบ่ แซ่บอะ
ก็
ครับ จบคลิปนี้ติดตามคลิปหน้านะครับ บ่าวเหนือฝากช่วยกดซับสไครบ์ให้บ่าวเหนือสาวอีสานด้วยนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ อาจารย์ คุณอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ